สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับแฟนเพจนะครับของร้านนักบินอวกาศนะครับบายช่างเบิร์ดนะครับญี่ปุ่นแท้นำเข้า 100% นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบ้านแก้งนะครับตำบลศรีวิชัยนะครับ ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่กับเต้าคูโบต้าสกายโรดนะครับคูโบต้าสกายโรด R135 นะครับ เรามาเกี่ยวกันที่ท้องทุ่งนานะครับ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับผมโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับข้าว ชอบก็ตรงที่ข้าวเขาไม่ใส่ปุ๋ยแต่ กำจัดศัตรูเขาไม่ใช้ยานะครับเป็นข้าวที่ปลอดสารจริงๆนะครับแต่ มันเสียอย่างเดียวคือหญ้ามันเยอะคุมไม่อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่ารถเราทำงานได้นะครับสโหนป่าหญ้า โอ้โหสุดยอดครับ ลกจริงครับลกจริง อันนี้เป็นเกี่ยวแบบไม่สับฟางนะครับ เมื่อกี้สอนนะครับนี่คนขับสองคนนี้เลยนะครับผัดกันนะครับ ผมสอนให้แล้วนะครับ ส่งและสอนถึงที่นะครับลูกค้าพร้อมนาพร้อมรอรถเราเราก็มาส่งและพร้อมสอนถึงนานะครับ คูโบต้า R135 นะครับตัวนี้เป็นเจ้าสกายโรดนะครับ R135 นะครับ ตัวนี้เป็น4แถวเกี่ยวนะครับพร้อม swing driver 2ตัวนะครับ4แถวเกี่ยวพร้อม swing driver 2ตัวนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับทั้งเขาทั้งสโหนป่าเพียบเลยนะครับ เกี่ยวแบบไม่สับฟางนะครับ อันนี้นาบ้านลูกค้านะครับบ้านลูกค้าอยู่หลังนู้นนะครับ นาอยู่หน้าบ้านเลย